เนี่ย
เป็นอะไรอีกอะ นิดเดียว
เมื่อ เมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
เป็นอะไร
วูบไปเฉยๆล้มเอาที่ข้าวนี่กระแทก
อ้าว
กับพื้นปูน
แล้วกัน
แล้วหัวโคกพื้น
อืม
หัวโคกก้อนเลยแหละ
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวทำไงลุกได้
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเลยเนี่ย
ทำไงลุกได้ล่ะ
ฮะ
ล้มล้มแล้วลุกเอง
ลุกเองอะไรล่ะ เรียกลูกน้องอีง่ำมาเนี่ย
อืม
ให้มาช่วย หมุนตัวไม่ได้
วางนี่นะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยววางนี่นะ
เออเนี่ยมันล้มไปอย่างเงี้ยคว่ำหน้าอย่างเงี้ย
อืม
พลิกตัวพลิกตัวกลับก็พลิกไม่ได้
อืม
ถ้า ล้มเอาร่างกระแทกหรือ
เดี๋ยวซื้ออะไรมาให้เลยอ่ะได้กาแฟมาให้สามสี่สอง
ตูดกระแทกนะ
กาแฟ ไม่มียา เขาเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งเข้านี้ก็เลยมา
เมื่อวานนี้ไอ้ ไอ้นั่นนะ
ใช่
ลูกน้องไอ้โรดนะ
อืม
ที่ขายกับข้าวอะ
โอ้ ทำไมอ่ะ
นึกว่ารถธรรมดา
ทำไม
เรียกมันมันแวะ มันแวะบอกว่า เอาแกงอะไรอ่ะ
อ๋อ
เออบอกเอาแกงฟักทองไหม
ได้เสียบไหมเนี่ย
ฮะ
กาเนี่ยได้เสียบไหมเนี่ย
เทียบ
เสียบไว้ทำไมล่ะมันร้อนหรือยังเนี่ยทำไมเสียบคาไว้ล่ะ
ไฟแดงไม่ขึ้นเลยเนี่ย
มันร้อนไหมล่ะ
ร้อน
ถ้างั้นก็เอาออกแล้วเอา เสียบขามันจะช็อตเอา <coughs>
ที่
อ้าวรถตักแดด
เนี่ยลุก ลุกขึ้นมาเนี่ย ถึงได้มาเทศน้ำร้อนกินเนี่ยมันมืดหน้าเนี่ย
อืม กินก๋วยเตี๋ยวสิร้อนๆน่ะ เอาไหมจะเทให้
โอ้โห กินข้าวอิ่มไปแม่แม่
กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรเนี่ย
นะ
หืม
แกงไอ้นั่นต้มพะโล้
ต้มพะโล้เอามาจากไหน
เออ ลูกไอ้นึกว่าลูกไอ้โรดอะไร
โอ้เขาให้เลย
เออ มันฝากให้ที่ร้านค้านะ
อืม
ก็วันเชิญ เอาไอ้แก้วทองมาทุ่งไง
อืม
มันไม่เอาตังค์ ลุงตังก็มีใช้ที่ไหน ไม่ใช้ไม่เฉยเลย
อืม ไม่ต้องต้องไม่มีก็ไม่ใช้เลย
อืม
ใช้ที่ไหนได้เดินไปไหวไหมร้านค้าตอนนี้
ไม่มีตังค์ละมีถึงว่ามีก็เดินไปไม่ไหว
เดินไปไหวไหม
ไม่ไปไม่เปยมันนะ
อืม แต่มาตัดเล็บให้เนี่ยกรรไกรซื้อมาใหม่จะเข้าไหมเนี่ย
โอ้ ฮะ
ซื้อกรรไกรมาใหม่จะตัดเล็บเข้าไหมเนี่ย ซื้อ
มือไม่มีแรงทั้งทั้งสองข้าง
ออกมาอยู่ข้างนอกออกมานั่งข้างนอกดีกว่า มาร้อนจังเลย มาลุกไหวไหม
ลุกต้องประคองตัว
อืม ไม่ไม่เอาไม้เท้าล่ะนั่นน่ะ
ไม้เท้าก็มีแต่ว่า
ไม่ไม่เอาล่ะนั่นน่ะอยู่คนเดียวจะล้มไปอีก
หมอบอกว่า ถ้าไกลต้องใช้ไม้เท้านะ
อืม
ถ้าใกล้อยู่ในบ้านเนี้ย ไม่ต้องใช้ไม้เท้าหรอก
อืม
เพราะกระดูกมันจะได้เคลือบ
ก็เดินนั่นน่ะ ใช้ไม้เท้ามันก็เคลือบ มันกันล้มไว้
หมอใหญ่บอก โอ้โห ลุงนี่แน่นอนนี่
อืม
ไปเนี่ยเข้าตนิราชเนี่ย หมอบอก กระดูกระวังกระดูกไอ้ท่อนที่สองนี่แหละครับ ถ้ามันเคลือบเคลือบติดดีก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันเป็นไรไหมล่ะล้มอ่ะ
ลมหักมันอยู่หลังบ้านนะนะ
ล้มเป็นอะไร
ช่วงฝนตกอะ
อืม
เอาละ ไอ้เวท
มันลุกอย่างนี้แล้วไม่ให้เขาถ่างให้มั่งนะ งูมันจะเข้ามาเนี่ย
ดูไหมดูไหม
ทำไม
ลุกออกมานั่งแล้วปวดเดียวยังไม่ได้ได้กินน้ำเลย
ปวดเยี่ยว
อืม
ไปเยี่ยวซะ